โอ้เหยียบเข้าไปลูกพี่ โอ้ยรอหนากวดขนาด มาครับผม เดี๋ยวมาชม เอ็ม แปด ห้า ตัวประเด็นครับเจ้าประเด็นครับคันนี้ คันนี้แหละครับคันที่ดราม่าสองปีแล้ว ยังมีคอมเมนต์ดราม่ากันอยู่นะครับสำหรับ เอ็ม แปด ห้า สี่ศูนย์ คันนี้ครับแม็กซี่ยุ่งทึ่งนะครับ ของทีมงานใบบุญ แต่ว่ามารอบนี้เพิ่นเปลี่ยนเทอร์โบมาใหม่นี่ เพิ่นว่าอันเก่ามันบ่แห้งนะครับเขาจะว่า มันบ่แห้งเลย ก็เลยเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ครับมาเมืองครับว่ามันสิ แห้งบ่ แต่ว่ามาไถดินเหนียวได้บาดนี่ แต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือเสียง ความแห้งใครก็เก่า เพราะว่าดินเหนียวบ่รู้เรื่องนะครับไถหางสาม โอ้ยกวดขนาด นี่ฮะดินเหนียว ดินเหนียวถือฝนก็ล่องมึง เออ เบิดคือกันนะครับ โอ้แต่ว่าเสียงนี่ เสียงดังเสียงลั่นก็เก่าเลยนะครับ น่าจะเอาพักออกนะนี่ คิดว่า เห็นเบิ้นใส่อยู่ครับลูกเทอร์โบลูกใหญ่นะ นี่แหละครับข้อเสียที่ใส่ยางนาไง ยางนาเบอร์เดียวกันครับ ร้อยแปดเลยนะครับ มันเลยบ่ไปน้ำกัน มันจะเฮ็ดให้รถอืดนะครับ เพราะว่าล้อหนานไว้ก็ล้อหลัง คล้ายๆกับมันดึงกันนะนะ อ่ะเดี๋ยวมาชม ความแรงของเทอร์โบใหม่ของ เอ็ม แปด ห้า สี่ ศูนย์ กันหน่อยนะครับ เสียงนี่จี๊ดจ๊าดขนาด โอ้โห หมื่นเป็นหมื่น ลองเมืองดินเหนียวถือกน้ำ โอ้เละขนาดครับ โมเมนต์ว่ารถบ่แห้งนะครับดินมันอืด มันเปียก โอ้ แบบนี้นี่เมื่อยแทนเลยครับ ไปใช้บาน ไปไหน งงเลยเอา จังไดต่อ อ๋อจับงานครับเมื่อกี้เอาเศษบ่ จวด ลองมึงก็ดินเหนียวถึงน้ำพี่น้องเลยฝนตก โอ้ได้การของเพิ่นเยอะนะครับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ แต่มึงครับมือนี้ว่าสิมีช็อตเด็ดให้เห็นบ่ มึงสภาพลักษณะแล้วว่าน่าจะรอด <laughs> โอ้เหยียบมันตีนเลยเนาะหัวหน้าแคทมือนี่ เสียงดังคักรถ